เราทำหน้าที่ชายชาติทหารได้อย่างสมศักดิ์ศรี โดยสมบูรณ์ ในฐานะวีรชนของชาติ นับเป็นเกียรติประวัติของครอบครัว ของเขาด้วย
วันนี้ สิบแปด มกราคมวันกองทัพไทยนะครับ พิธีในช่วงเช้าวันนี้ก็เป็นไปอย่างสมเกียรตินะครับให้กับเหล่าวีรชนทหารกล้าที่เสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้กับเรานะครับหนึ่งในพิธีสำคัญก็คือการเก็บดินสมรภูมิกรณีพิทักษ์ราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เชิดชูเกียรติรำลึกถึงวีรกรรมของทหารกล้า สี่สิบสอง นาย ที่รักษาอธิปไตยจากกรณีพิพาทไทยกัมพูชาทุกสมรภูมิเลยนะครับ มีการเก็บดินอย่างสมเกียรติดูภาพดูบรรยากาศฮะ เนี่ยครับดินทั้งหมดเนี่ยมาจาก ยี่สิบสอง พื้นที่ของการปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ทุกสมรภูมิจะถูกรวบรวมเอาไว้นะครับ โดยทหารไทยเนี่ยพลีชีพรักษาอธิปไตยทั้งที่ไหนบ้าง สมรภูมิบ้านโนนวันชัย ฐานปฏิบัติการฟ้าลั่น ฐานปฏิบัติการตาสิงห์ ฐานปฏิบัติการภูผาเหล็ก ฐานปฏิบัติการพลานบั้งไฟ ฐานปฏิบัติการบ้านต้นพยุงเขาพระวิหาร ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทตาควาย ฐานต้นไทรปราสาทตาเมือนธม ปราสาทคนา ฐานบ้านตาฮองจังหวัดสุรินทร์ ช่องอานม้า ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ช่องสายตะกู จังหวัดบุรีรัมย์ และสมรภูมิบึงตะกวน คลองแผง ตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะครับ
โดยดินที่แต่ละสมรภูมิได้เก็บมาบรรจุค่ะก็เป็นดินสมรภูมิกรณีพิทักษ์ราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแล้วก็รำลึกถึงวีรกรรมของทหารกล้าผู้เสียสละเลือดเนื้อปกป้องอธิปไตยของชาติโดยดินสมรภูมิที่ถูกเก็บมาจากพื้นที่การสู้รบในยุทธการยุทธบดินทร์นะคะอันนี้เป็นช่วงของเดือนกรกฎาคมใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ยุทธการศตวรรษนะคะก็ที่หน่วยปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ได้กระทำพิธีเก็บดินสมรภูมิแล้วก็รวบรวมผ่านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อนำมาประกอบพิธีบรรจุในโถดินสมรภูมิที่ สิบเอ็ด ค่ะ
ครับซึ่งก็จะจัดขึ้นอย่างสมเกียรตินะครับ อันเป็นการสดุดีความกล้าของเหล่าวีรชนในวันกองทัพไทยวันนี้ฮะ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ